สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาซุปบักหมี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้แช่น้ำเกลือก่อนจ้ะ มันจะได้ขาวๆ มีดนี่ต้องคมนะคะ ชึบ น้ำเดือดแล้วจ้า เดี๋ยวเอาบักหมี่ลงเลย น้ำเดือดแล้วนะจ้าเนาะ น้ำเดือดก็เอาบักหมี่ลงจ้า เอาลงต้มให้สุกนะจ้าเนาะ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวรอนู่นละจ้า ให้บักหมี่สุกก่อนนะจ้าเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกันนะจ้าเนาะ นี่ค่ะ เอาต้มในน้ำเดือดๆ เดี๋ยวปิดฝาหม้อนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะจ้า ว่าเพิ่นสิใกล้สุกไป นี่ค่ะ กำลังเดือดเลยจ้า ต้มไปอีกจักหน่อยก่อนจ้า ให้มันเปื่อยๆนะจ้าเนาะ ยามสุกมันยังค่อยแซ่บจ้า โอเค ปิดฝาไว้นะจ้าเนาะ หม้อกำลังเดือดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาเอาบักขนุนที่เราต้มสุกแล้วนะคะ แช่น้ำเย็นไว้นะจ้าเนาะ ชึบ นี่ค่ะ คงจะซุปบ่หมดหรอกค่ะ เดี๋ยวมันเย็นเสร็จแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นฟรีซไว้ได้กินอีกมื้อหลังนะคะ ค่ะ เอาแช่น้ำเย็นนะจ๊ะเนาะ แช่น้ำเย็นไว้เลย ถนอมอาหารไว้ได้กินโดนๆค่ะ นี่คือส่วนผสมนะคะ มีอยู่แค่นี้ง่ายๆจ้ะ บ่มีหยังมากมาย สูตรบ่ตายตัวนะจ้ะ ก็มีป่นปลาแล้วก็มีหอมแดง แล้วมีผักชี ผักสะระแหน่นะจ๊ะ เอาไว้ใส่นะคะ เดี๋ยวอั่น ไปเฮ็ดมาให้เบิ่งนะจ้ะแต่ว่าตอนที่ซุปน่ะคือสิบ่ได้นั่นดอกจ้ะ จับกล้องบ่มีคนจับให้จ้ะ ก็มีแค่นี้ส่วนผสมของซุปบักหมี่นะจ้ะอันนี้ก็คือ ผัก เครื่องเคียง ที่สิกินกับนะจ้ะ โอเค นี่แหละค่ะ มีอยู่แค่นี้ป่นปลาแล้วก็ หอมแดง ผักชีต้นหอมซอยนะจ๊ะเนาะ บ่เฮ็ดหลายนะคะเฮ็ดนิดนึง จ้ะโอเค เดี๋ยวซุปมาให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ลงไปแล้ว จ้ะตักป่นใส่ ชึบ ตามด้วยหอมค่ะ ตอนนี้แหละจ้า ส่ำนี้ก็เป็นซุปแล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ซุปบักขนุนบ้านเฮา ค่ะโอเคเดี๋ยวขอตักใส่ถ้วยก่อนนะคะ เสร็จแล้วจ้านี่แหละจ้าหน้าตาของซุปบักหมี่ ซุปขนุนจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้ะ พร้อมรับประทานนะคะบัดนี้ เดี๋ยวสิพา พี่พาน้อง กินข้าวกับซุปบักหมี่นะจ้าเนาะ แซ่บๆนำกันจ้า ผักหลายๆเต็มถาดเลย นี่ค่ะเบิ่งพระเอกนี่จ้ะ นี่คือหน้าตาของพระเอกนะคะ ซุปบักมี่ หรือว่าซุปขนุนจ้ะอาหารอีสานบ้านเฮาของคนบ้านเฮานะจ้ะเนาะ มาลงมือกันบัดนี้จ้ะ ผู้ใดอยากนำมาเด้อ สบายสิได้กิน จนมาสั่น คำใหญ่ๆ ผู้ใดหิวมากินนำกันเด้อจ้า พาพี่พาน้องกินข้าวอิ่มแล้ว บัดนี้ก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้นะจ้า เบิ่งรับชมกันแล้วก็ให้กดไลค์กดติดตาม หรือว่าผู้ที่ได้ผ่านเข้ามาเบิ่งก็ขอบพระคุณหลายๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอ ฝากคลิปไว้ส่ำนี้นะจ้าเนาะ พ้อกันคลิปใหม่นะคะ โชคดีมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคน มีตั้งแต่ความโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า โชคดีทุกๆคนเลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ